สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะวิชาหลักนิเทศศาสตร์นะคะ chapter นี้เราจะพูดถึงการสื่อสารภายในบุคคลนะคะหรือว่า intrapersonal communication ค่ะการสื่อสารภายในบุคคลนะคะคืออะไรก็คือการรับรู้นะคะในสิ่งที่เราเนี่ยได้รับการสื่อสารจากภายนอกเข้ามาและนอกจากนั้นนะคะเรายังรับรู้ภายในตัวเราเองด้วยนะคะความหมายของการสื่อสารภายในบุคคลนะคะก็หมายถึงกระบวนการสื่อสารชนิดหนึ่งนั่นแหละค่ะซึ่งกระบวนการสื่อสารนะคะก็เกิดจากภายในตัวเองนะคะซึ่งมนุษย์แต่ละคนเนี่ยจะสร้างการรับรู้ที่ต่างกันไปแล้วก็ให้ความหมายในสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนกันนั่นหมายความว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเหมือนกันมนุษย์แต่ละคนก็อาจจะรับรู้มาไม่เหมือนกันนั่นเองซึ่งความสำคัญของการสื่อสารภายในบุคคลกับงานนิเทศศาสตร์มีความจำเป็นมากนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราส่งสารไปให้บุคคล4คนบุคคลที่1บุคคลที่2บุคคลที่3บุคคลที่4รับรู้ไม่เหมือนกันแน่ๆซึ่งสิ่งนั้นนะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า perception นั่นเองนะคะ perception หรือการสื่อสารหรือการรับรู้ภายในบุคคลก็คือการรับรู้ในสิ่งรอบๆตัวเรานะคะซึ่งมีปัจจัยและองค์ประกอบมากมายนะคะเดี๋ยวนักศึกษาเนี่ยไปดูในชีทเพิ่มเติมที่อาจารย์แปะไว้ให้นะคะโดยทั่วไปแล้วกระบวนการของการรับรู้นะคะมนุษย์จะเลือกสนใจแล้วก็เลือกเปิดรับต่อสิ่งที่ตัวเองสนใจเป็นพิเศษคุณยกตัวอย่างเช่นอาหารมี3จานเราจะมองอาหารจานที่เราชอบก่อนเสมอซึ่งอันนั้นแหละค่ะคือการรับรู้ภายในตัวบุคคลนะคะแล้วจากนั้นนะคะมนุษย์ก็จะรวบรวมสิ่งเร้านะคะหรือสิ่งที่กระทบจิตใจหรือสิ่งที่กระทบต่อตาหรือหูหรือประสาทสัมผัสของเราเนี่ยเอาเข้ามาเพราะฉะนั้นเพศอายุการศึกษาหรือว่าประสบการณ์เดิมของบุคคลคนนั้นมีผลต่อการรับรู้เช่นเด็กผู้ใหญ่นะคะสมมุติอาจารย์ยื่นลูกอมให้นักศึกษาอาจจะไม่สนใจแต่ถ้าอาจารย์ยื่นลูกอมให้กับเด็กเด็กจะวิ่งเข้ามาอันนั้นนะคะคือการสื่อสารภายในตัวบุคคลซึ่งมันเกิดกับอายุและวัยของเขาที่สนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษซึ่งต่างกันนั่นหมายความว่าหลักการตรงนี้จะทำให้เรารู้นะคะว่าแนวคิดและทฤษฎีต่างๆเหล่านี้จะทำให้เราเข้าใจและสามารถที่จะสื่อสารกับเพศอายุและประสบการณ์เดิมๆของเขาได้คำว่าประสบการณ์เดิมนะคะในชีตมีอธิบายไว้นะคะว่าประสบการณ์เดิมนั้นหมายถึงอาจจะเป็นเรื่องของค่านิยมนะคะหรือความชอบเฉพาะตัวหรือประสบการณ์เดิมหรือความเชื่อเดิมๆนะคะอย่างตรงเมื่อกี้นะคะที่อาจารย์บอกว่าแต่ละเพศแต่ละค่านิยมนะคะรับรู้ไม่เหมือนกันนะคะเช่นถ้าสมมุติเราสื่อสารกับเพศชายเราคุยเรื่องหนึ่งเขาอาจจะรับรู้มากกว่าแต่พอคุยกับเพศหญิงเพศหญิงอาจจะชอบเรื่องของความสวยความงามนะคะ ซึ่งอันนั้นนะคะเมื่อเขาแปลงความหมายในตัวเองแล้ว คือสื่อสารภายในตัวเองแล้ว เขาจะเกิดการพฤติกรรมการรับรู้บางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะครูยกตัวอย่างเช่น สมมติเวลาเราเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะเห็นว่าผู้หญิงนะคะจะพุ่งเข้าไปที่อาหารและเครื่องสำอาง ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยจะเดินแล้วเบื่อนะคะ เพราะผู้ชายอยากจะไปเดินแผนกกีฬามากกว่า อันนี้ก็คือพฤติกรรมของเขา ซึ่งเขาสื่อสารภายในตัวเองของเขานะคะ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่ากระบวนการรับรู้นั่นเองนะคะ โอเค ขอสไลด์หน้าถัดไปค่ะ สไลด์หน้าถัดไปนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของแนวคิดและทฤษฎีสำหรับนักศึกษาปีหนึ่งนะคะ พอได้ยินคำว่าทฤษฎี แล้วมันเวียนหัวนะคะ ทฤษฎีคืออะไร ทฤษฎีก็คือสิ่งที่พิสูจน์กันมาหลาย ๆ ครั้งแล้ว เช่นเรื่องทฤษฎีแรงโน้มถ่วงนะคะ ไข่ตกลงมาก็ต้องแตก สิ่งนี้เราเรียกว่าทฤษฎีนะคะ ทีนี้ทฤษฎีเกี่ยวกับการสื่อสารภายในบุคคลหรือการรับรู้มีอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ โอเค ทฤษฎีที่เกี่ยวกับการรับรู้นะคะ ก็จะมีเรื่องของ perception หรือการรับรู้นะคะ แล้วก็เรื่องของ self perception หรือการรับรู้ตนเองนะคะ ส่วนอีกอันนึงคือ other perception นะคะ นั่นคือการรับรู้สังคมนั่นเองค่ะ ทีนี้ chapter นี้นะคะครูขออนุญาตโฟกัสในเรื่องของ perception อย่างเดียวนะคะ เพราะว่านอกนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาซึ่งลึกเกินไปสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 นะคะ ในเรื่องของ perception นะคะ มีเรื่องราวสนุกๆเยอะเลยนะคะ หน้านี้นะคะ สไลด์หน้านี้กำลังจะบอกว่าการรับรู้ของมนุษย์นะคะ ขึ้นอยู่กับ 4 ปัจจัยที่เมื่อกี้นะคะ เราบอกว่าตัวบุคคลก็หมายถึงเพศ อายุ ค่านิยมประสบการณ์นะคะ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งคือองค์ประกอบของสิ่งเร้านะคะ ปัจจัยที่ 3 คือการรับรู้ที่ผิดพลาดนั่นหมายความว่าบางทีเราก็อาจจะได้ยินอะไรที่มันเป็นภาพลวงตามานะคะ หรือว่าเป็นสิ่งลวงตา ส่วนอีกอันนึง การรับรู้ความคงที่ของวัตถุ เดี๋ยวไปดูองค์ประกอบที่ 1 ค่ะ 4 ปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่ 1 นั่นก็คือตัวบุคคลนะคะ ตัวบุคคลนะคะในชีตจะพูดถึงเรื่องของอายุเพศประสบการณ์เดิมนะคะนักศึกษาอ่านทบทวนตรงนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราค่อยมาถกเถียงกันนะคะ แต่วันนี้นะคะโอเค องค์ประกอบของตัวบุคคล นักศึกษาดูตัวเลขนี้นะคะ ตัวเลข 12089 AC9 มันหมายถึงอะไร ก็คือตัวบุคคลนั้นเนี่ยตัวเลขนี้กำลังจะบอกว่า ถ้าใครที่มีประสบการณ์ทางการรับรู้เกี่ยวกับศิลปะ หรือภาษาอังกฤษจะมองไปที่ตัว A ก่อน แต่เมื่อกี้นะคะ ถ้านักศึกษามองไปที่เลข 12 หรือเลข 9 ก่อน แสดงว่านักศึกษาเนี่ยสนใจเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข บางคนเอาไปตีเป็นหวย ซึ่งอันนั้นนะคะคือความเชื่อหรือพฤติกรรมของตัวคนคนนั้น นั่นหมายความว่าเวลาที่เราสื่อสารออกไป pattern เดียวกันกับตัวเลข ชุดตัวเลขนี้นะคะ ประสบการณ์ขนบธรรมเนียมจะทำให้การรับรู้หรือพฤติกรรมไม่เท่ากัน เช่น การเว้นวรรคตัวเลข 1 7 3 9 0 0 0 3 6 ถ้าเราเห็นตัวเลขนี้นักศึกษาคิดถึงอะไร 1 2 3 บัตรประชาชนใช่ไหมคะ แต่ถ้าตัวเลขนี้ไปอยู่ในชุดของประเทศอื่น ประเทศอื่นงงค่ะ เพราะเขาอาจจะไม่ได้ใช้ ID card ที่มีตัวเลขแบบนี้ นั่นคือชุดข้อมูลบุคคล ซึ่งทำให้การรับรู้ไม่เหมือนกัน โอเค ไปดูองค์ประกอบถัดไปค่ะ เห็นตัวหนังสือนี้ไหมคะ แล้วก็รูปภาพนี้นักศึกษาเห็นอะไร เห็นไม่เหมือนกัน บางคนเห็นเป็นขวดเหล้า ส่วนบางคนเห็นเป็นอะไรคะ ส้อมอันใหญ่ที่ทิ่มลงมา นั่นคือประสบการณ์หรือความเชื่อเดิมๆหรือสิ่งที่เราเคยรับสารมา คือการรวบรวมและการจัดระบบของสิ่งเร้าไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ มีการพลิกป้ายบนสแตนสนามกีฬา บางคนดูออกแต่บางคนดูไม่ออก อันนี้คือลักษณะของตัวบุคคลคนนั้น นั่นหมายความว่าเวลาเราสื่อสารออกไป เช่น ครูพูดกับคนคนหนึ่งคนหนึ่งเข้าใจ อีกคนหนึ่งอาจจะไม่เข้าใจ โอเค สไลด์ถัดไปนะคะ ปัจจัยที่ 2 ในที่มีผลต่อการรับรู้ภายในตัวคนคนหนึ่งนั่นก็คือองค์ประกอบของสิ่งเร้า องค์ประกอบของสิ่งเร้าประกอบไปด้วยหลายส่วนนะคะ ในชีตจะเห็นว่ามีอยู่เป็น 10 ส่วนเลย แต่ครูขอหยิบเรื่องที่น่าสนใจมาก็คือ intensity นะคะ repetition แล้วก็ contrast นะคะ ไปดูทีละตัวค่ะ contrast คืออะไร contrast ก็คือการรับรู้ที่เราสามารถที่จะสื่อสารให้กับผู้รับสารของเราได้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน เราเอาไว้ใช้ในหลักการสื่อสารอย่างไร เช่นโปสเตอร์ หรือว่า print ad ชิ้นนี้นะคะ print ad ชิ้นนี้ได้รางวัล Gold Lion ของเมืองคานส์ด้วยนะคะ เป็นของคนไทยเนี่ยแหละค่ะ เราจะเห็นว่ามัน contrast contrast คืออะไร คือความแตกต่างอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้นะคะ ร่ม ส่วนฝั่งซ้ายมือเป็นอะไรคะ ตอไม้นะคะ ซึ่งสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันเลยสองฝั่งนะคะ meaning ของมันคือเมื่อดูแล้วปุ๊บ คนจะโฟกัสไปที่ต้นไม้ร่ม หรือโฟกัสไปที่ซ้ายมือก็ได้ แต่คนจะกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งทันที นั่นคือคำว่า contrast ถ้า contrast ในองค์ประกอบของสีก็คือเช่นใส่สีเขียวกับสีแดงเป็นขั้วตัดตรงข้าม แต่ทีนี้ contrast ในหลักนิเทศศาสตร์ก็คือทำให้เห็นเป็นขั้วตัดตรงกันข้ามเลยนะคะ อันนี้เรียกว่ากฎขององค์ประกอบในการรับรู้ชิ้นหนึ่งนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ สไลด์ถัดไปคือสิ่งที่เรามักจะเจอเวลาที่นักโฆษณาหรือนักสื่อสารเนี่ยสื่อสารมาที่ตัวเรา และเราก็สามารถนำไปใช้ในฐานะที่เราเป็นผู้ส่งสารได้ในอนาคตนะคะ นั่นคือ perceptual illusion นะคะ ก็คือการรับรู้ที่ผิดพลาดจากภาพลวงตา ครูยกตัวอย่างเช่นเสื้อผ้านะคะ บางทีเราใส่ลายทางแล้วมันลวงตาเรา พวกนี้เอาไว้ใช้ในงานดีไซเนอร์หรืองาน art นะคะ ทีนี้ภาพลวงตาก็มีหลายแบบด้วยกันนะคะ ในเอกสารประกอบนักศึกษาจะเห็นว่ามีภาพลวงตาหลายชุดด้วยกัน แต่ครูขออนุญาตยกนะคะของ Abdingis ขึ้นมานะคะ Abdingis เป็นภาพลวงตาที่เราเห็นว่าเมื่อมันอยู่ในคนละที่กันทั้งที่มันมี sizing เท่ากันนะคะ ซ้ายกับขวานะคะ จะเห็นว่าบางทีมันลวงตาเราให้ด้านซ้ายเล็กลง เพราะมันมีชิ้นใหญ่คลุมอยู่ ในขณะที่ด้านขวานะคะมันมีชิ้นเล็กเป็นองค์ประกอบ เราก็จะเห็นว่าชิ้นที่เป็น center มันใหญ่ก็คือตัวสีเขียว ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเราเอาไว้ใช้ได้ในการออกแบบ หรือพวกเวทีคอนเสิร์ตต่างๆ หรือ packaging ต่างๆ นั่นเองนะคะดูตัวถัดไปค่ะ ตัวถัดไปเราเรียกว่าภาพดวงตาของเดลโบเหมือนกันเลยนะคะ คือวงกลมสีดำ sizing เท่ากัน แต่บางอย่างทำให้เรารับรู้ เช่นการมีวงกลมข้างนอกเข้ามานะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่เอาไว้ดีไซน์ในเรื่องของ packaging หรือทำอะไรให้มันดูใหญ่หรือดูบูมขึ้นในเรื่องของสถาปัตย์นั่นเองนะคะ ภาพดวงตาของมูลเลอร์ไลเออร์ก็เหมือนกันนะคะ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเส้นตรงนั้นเท่ากันเลย เพียงแต่ปลายลูกศรไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นกฎของภาพลวงตาซึ่งทำให้ perception ในการรับรู้ของมนุษย์นั้นเปลี่ยนไปค่ะ และทั้งหมดนะคะ chapter นี้กำลังจะบอกว่าการรับรู้ของเรานะคะ บางทีเนี่ยมันเกิดจากหลายองค์ประกอบด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเป็นนักนิเทศศาสตร์เราสื่อสารออกไป ถ้าเรารู้แนวคิดทฤษฎีตรงนี้จะทำให้เราสามารถใช้สภาพแวดล้อม เส้นเงาหรือสีเนี่ยเพื่อเป็นการสื่อสารสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ ในสไลด์ถัดไปนะคะครูขอพูดเรื่องของความคงที่ของวัตถุก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่ไปมา หรือว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุนักศึกษาจะเห็นว่าเวลาที่ป้ายนะคะ ป้ายโฆษณาเนี่ยมันวิ่งอยู่ บนรถเนี่ยมันทำให้ความสนใจของเราบางทีก็มันน่าสนใจกว่าอยู่นิ่งๆนะคะ หรือว่ารูปร่างที่มันใหญ่คำว่ารูปร่างที่มันใหญ่เช่นโปสเตอร์บิลบอร์ดบนทางด่วน ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกจุด มันก็จะทำให้การรับรู้ของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพ หรือการรับรู้ของผู้รับสารเกิดประสิทธิภาพนะคะ สไลด์ถัดไปกำลังจะบอกนักศึกษาว่ายกตัวอย่างนะคะ มีงาน research ที่เกี่ยวกับการกระตุ้นผู้บริโภคโดยการใช้ perception หรือการรับรู้พวกนี้เข้าไปจัดการนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการใช้สี เช่นยกตัวอย่างสีแดง มันเป็นสีที่กระตุ้นเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราผลิตสินค้าเดียวกัน แล้วเราใช้สีเดียวกันเราจึงไม่นิยม เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่เด่นออกจาก shelf นะคะ หรือว่าสีครีมก็จะเป็นสีที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่สุภาพ ถ้าเราต้องการให้branding ของเรารู้สึกแบบนั้นนะคะ หรือว่าณปัจจุบันมีการทำคอนเทนต์ออนไลน์มากขึ้นนะคะ คอนเทนต์ออนไลน์ต้องการความสะดุดตานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ sizing ไปเน้นในจุดที่เราต้องการ แล้วก็ใช้สีที่เป็น contrast กัน เราจะเห็นว่าสีแดงกับสีเขียวที่อยู่ใน PowerPoint ที่อยู่ในรูปภาพที่อาจารย์เอามาให้ดูเนี่ยใช้กฎของ contrast ด้วย แล้วใช้กฎของ sizing ในการรับรู้ด้วยนะคะส่วนสไลด์สุดท้ายนะคะก็คือคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตก็จะเป็นนักนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยต้องมาออกแบบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นกฎของ contrast และเป็นกฎของ sizing เหมือนกันที่จะทำให้องค์ประกอบที่สวยงามทั้งหมดอยู่ที่center นะคะ แล้วก็ตัวองค์ประกอบของ stage เนี่ยมีสีที่ไม่หลากหลายมากเกินไป เวลาที่เราถ่ายภาพออกมาที่เป็นภาพนิ่งหรือฉายออกไป อันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกคือคอนเสิร์ตซูเปอร์โบว์นะคะ ซึ่งคนยอมรับกันว่ามีการออกแบบที่สวยงาม อันนี้เราก็ใช้กฎของ contrast เหมือนกัน โอเคค่ะสำหรับ chapter นี้นะคะนักศึกษาอ่านเพิ่มเติมข้อมูลได้นะคะ ตามPDF ที่อาจารย์แปะไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วสงสัยเพิ่มเติมนะคะนักศึกษาก็ทิ้งคำถามไว้ได้ หรือครั้งหน้าที่มีการเรียนผ่าน Google Meet นะคะนักศึกษาก็เอาข้อสงสัยตรงนี้มาพูดคุยซักถามกัน โอเค วันนี้chapter นี้ไปแล้วค่ะ หวังว่านักศึกษาน่าจะได้รับความรู้ครบถ้วน สวัสดีค่ะ